โอ้ยหลุดแล้วครับเป้หลุดเป้หลุดครับจังหวะนี้โอ้ยโดนก่อนตลอดเลยแน่นทุกอนูรูขุนขมครับจังหวะนี้เนม่า <laughs> เนม่า อิเนสตาจ่ายให้กับเนม่า 1-2 กันได้ไหมครับเป็นเมสซี่ครับ เมสซี่โอ้โหโยกอย่างสวยจังหวะนี้เมสซี่ เมสซี่โยกหลอกมาจังหวะนี้เมสซี่ได้เหลี่ยมปั่นปั่นโอ้ยกาเซีย จ่าจังหวะนี้เป้เอาแล้วโอ้ กลับมาข้านเอาแล้วมาครับ ครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวก่อนนะทุกคนไม่ไหวอะแบ็กซ้ายคนนี้ วิ่งอย่างกับเดิน เดินยังเร็วยังไวกว่าเลยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาตัวแรงๆสูงๆดีๆมาก่อน เอาตาม นี่นะครับ เป้ฟอร์ม A เฮ้ย เฮียแบตละ 10% ไม่เป็นไรครับ จะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้แล้ววันนี้ ไปครับ Let's go Division 3อย่าให้เละแล้ววันนี้ เราดูผู้โชคร้ายของเราก่อน โอ้โหเจอแมนยูนะครับ อยากเจอมานานแล้วทีมนี้ แมนยูนะ เด็กแมนยูนะครับมันเข้ามาเลยครับวันนี้ โอ้สเตเกน ชิบหายแล้วสเตเกนฟอร์มตกไม่ได้เอาโกด้วยวันนี้ ตายละ ตายละ ตายแล้ววันนี้เดี๋ยวดูฟอร์มฝั่งทีมตรงข้ามก่อน 4-2-2-2 โอ้ยตัวเต็มแล้วทีมนี้ คือปีกจรวดชัดๆแต่ละคน โอ้โหแน่นๆครับฝั่งตรงข้าม ฝั่งผมก็แน่นๆเหมือนกันครับ คือไม่ไหวครับวันนี้ ไม่ไหวไม่รู้ครับ แมนยูนะ แมนยูกับบาร์ซ่านะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ไม่น่ารอดวันนี้ มาครับ เดี๋ยวเราต้องปรับแผนกัน อย่าเพิ่งทำผมพี่อย่าเพิ่งทำผม ปรับเกมรับสู้ก่อนเลยครับ มาครับจังหวะนี้ เป้เป้เอ้ยเป้ เป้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 โอ้โหเป้เมสซี่ มัน มันอายามาจ่ายให้เขาทำไมโรนี่ดำ โอ้ยหลุดแล้วครับเป้หลุดเป้หลุดครับจังหวะนี้โอ้ยโดนก่อนตลอดเลย โอ้โหแม่งโคตรเละครับ โรดี้ เห็นเป้ เอาบ้างครับเป้ ตอนนี้เมสซี่ มาครับเทนอาโนเจอกันหน่อยครับเทนอาโนเจอกันหน่อยครับโอ้ยสเตเกนเกือบแล้วสเตเกนเกือบวืด โอ้เป้ฟอร์มดีมากกว่านี้เป้แมนยู ครับดูอาโนจะเปิด เล่เหลี่ยมเยอะเกินนี่ D3 หรือ D1 มัน เปิดเข้ามาจังหวะนี้ มาครับไม่มีอะไรครับ เป็นอาโนเก็บได้ครับไปทางขวาเมสซี่หยอดเข้ามาจังหวะนี้โอ้ยมีสะดุ้งกันครับ ไปอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่เป้นี่แม่งขยันยิงจริงไอ้นี่ โอ้โหแม่งกดผมทั้งเกมเลยเหรอเนี่ยเทนาโนเปิดแล้วครับ อีกตัวเปิดตัวเดียวหรือเปล่า อิเนสตาโอ้ยตัวเท่าครึ่งเดียวของจูดเลยอิเนสตานะครับ จังหวะนี้โอ้โหมีเป้อยู่คนเดียวครับเป้ก็ โอ้เมสซี่ไปไม่ได้ครับ แน่นทุกอนูรูขุนคมครับจังหวะนี้เนม่า <laughs> เนม่าเอาแล้วครับเนม่าอุ้ย ผ่านมือไม่ผ่านมือครับวันนี้คือเนม่ามาแบบงงๆครับ มันไม่มีมุมที่ต้องจ่ายต้องอะไรครับบังคับยิงแล้วมุมนี้ มายิงก็ไม่ได้ยิงแล้วครับโอ้ยกาซิยัสได้ท้าทายท้าทาย เมสซี่เปิดเข้ามาจะได้หรือเปล่า เมสซี่เปิดเข้ามาจังหวะนี้เป้โอ้ยทำไมเป้ผมแม่งกากจังวะ เป้เขาแม่งอย่างโหด กาซิยัส เตะบอลอัดมาจังหวะนี้โอ้โหเป็นเนม่าตักไม่ได้นะครับจังหวะนี้เป็น โรดี้กลางรับบอลรอครับจ่ายมาจังหวะนี้จะเสียให้กับเมสซี่นะเมสซี่แทงมาจังหวะนี้โอ้เป้อีกแล้วโอ้โห โดยเป้ยำแล้ววันนี้ ได้เป้ กระตุกหนวดเสือใช่ไหมเป้บางอาจกระตุกหนวดเสือใช่ไหม ครับเดี๋ยวเมสซี่ จังหวะนี้ จูดครับ อิเนสตาจ่ายให้กับเนย์ม่า 1-2 กันได้ไหมครับเป็นเมสซี่ครับ เมสซี่โอ้โหโยกอย่างสวยจังหวะนี้เมสซี่โยกหลอกมาจังหวะนี้เมสซี่ได้เหลี่ยมปั่นปั่นโอ้ยกาซิยะ คือกาซิยัสโนพอมแพมไม่มีปัญหาอิเนสตา ต้องเลี้ยงแล้วก็วนครับ จังหวะนี้ ไทโออิเนสตาโดนเบียดข้างหลังครับเปโดโรซินบา จ่ายให้เมสซี่หมุนมาได้หรือเปล่าไม่ได้ โอ้ เยอะเกินครับโดนสวนครับจังหวะนี้ตัดได้จังหวะนี้ จ่าย เป้หักเข้ามาเป้ ได้ล่อแล้วครับโอ้ย ไอ้เป้ ไม่ยิงดีเลยเป้ โอ้โหเป้อุตส่าห์ได้ล่อครับจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ได้ลุ้นเลยเป้ ไม่ยิงดีๆไว้เป้ คือ ครับเบอร์โดซิบาจ่ายมาจังหวะนี้เป้โอ้จังหวะนี้หลุดหรือเปล่าเมสซี่ ไม่ได้ลุ้นนะเมสซี่ จ่ายมาโอ้ฟาวครับจานใบแดงเดี๋ยวครับจานแบบนี้ ใบแดงครับจาน ไอ้ย่าไม่ได้ครับโอ้โห ไม่มีตัวครับ จ่ายจังหวะนี้เป้เอาแล้วโอ้ กลับมาข้านเอาแล้วมาครับ โอ้โหนาที40ครับกลับมาคานเอาเรื่องแล้วครับ เป็นฟรีคิกสั้นๆ เล่นไม่เยอะครับโอ้โหเกือบไม่ได้ครับจังหวะนี้ เถียงกันแล้วกองหลังมันยูครับดูครับช้าโอ้โหเป้กว่าจะดิ้นนะครับ โอ้สมองช้ามากเป้ เพื่อนหยอดให้บอลเกือบถึงตัวถึงค่อยขยับ โอ้โหมาแล้วครับ ไมเคิลโอเว่น แฟรงค์ไลกาด จังหวะนี้จูดเบลลิงแฮมแทงมาจังหวะนี้โอ้โหล้ำหน้าครับอันตรายมากครับกองหน้าทีมแมนยู ทีมไอ้แจ็คหน่อยไอ้แจ็คแป๊บโฮหรือเปล่า อันตรายมากครับวันนี้ ต้องค่อยๆจ่ายนะครับ ไม่ได้ก็คืนหลังครับวันนี้เบรโดซินบา เอาชัวร์ดีกว่าครับ
There will be 3 minutes added time.
โอ้โหจังหวะนี้ มาครับ ก็คือจ่ายให้ มาครับเมสซี่ปั่นจังหวะนี้ไม่ได้นะครับโอ้โหสายหลอกปั่นเมสซี่ ไอ้จักรวัฒน์นะครับ จักรวัฒน์ โอ้โหของบอลเยอะกว่าแต่ทำอะไรไม่ได้ครับเซฟโหดเกินกาซิยัส
Security staff for each block, please report to the staff room immediately.
มาดู ต่อในครึ่งหลังนะ ว่าจะโหดกันหรือเปล่านะครับ มาครับดาเวียด โอ้โห ไล่บอลซะด้วยมาครับ มาครับไมเคิลโอเรนเอปเป้กระเริงบางอาจมาเล่นท่า <laughs> บางอาจมาเล่นท่าหน้าโกนะครับ ดูเนม่าจ่ายให้กับเป้น้อยร้อยดีลาครับไอ้เป้ไม่ไหว <laughs> ตัวคนละไซส์เลยไอ้เป้ โอ้โหได้ฟอร์ม A ไปได้ไงเนี่ยไอ้เป้ มาจังหวะนี้ แล้วครับ ถ่ายบอลมาจังหวะนี้ ไปครับพาบอลไปใหม่ครับกาบาคาร เห็นโอ้โหกาบาคารกูหามเถอะ มึงจ่ายได้แบบเสียกูมากเลยนะครับกาบาคาร จังหวะโอ้โห คุมเกมไม่ได้ครับวันนี้ เอริกคันโทนา มาครับกาบาคาร ไม่ไหวครับจังหวะนี้โอ้โห มาครับ ตายเข้ามาครับ ไปครับเป้มาแล้วครับโอ้โหเป้ซอยยิกๆมาแล้ว
The attendance for this match was 71,649.
เป้ครับโอ้โหหลอกไม่ได้ครับ แบตจะหมดอีก หนีมา กดไม่ไปครับ โอ้โหแม่งเน็ต ครับเนม่า โอ้โหถ้าแบตไม่หมดมันโดนแล้วมันก็ มาครับ โอ้โหจังหวะนี้ จ่ายเข้ามาหักเข้ามาไม่มีตัวครับ โอ้โหเนสตา เอาครับเนม่าเป้มึงไปสว่างเสียเป้ ครับเมสซี่เมสซี่เมสซี่เอาครับโอ้โหยิงอย่างกับส่ง มา มาเป็นเกมส่วนกลับของแมนยู เด็กแมนยูเอ้ยมึงเจอ เดี๋ยวก่อนแบตจะเพิ่งหมดครับใจเย็น อย่าเพิ่งหมดนะแบต มาครับจังหวะนี้ปี้ กับประคารเคลียร์ทิ้งครับเบโรซิบา เมสซี่ โอ้โหแฟรงค์แลมพาร์ดดักเลยครับ จังหวะนี้เบิ้ลกันมา 1-2 ไมเคิลโอเว่นเห็นเป้น้อยสับหลอกอยู่หน้าโกครับ ไม่ให้มานะเป้มาหลอกล่ออะไรแถวนี้ครับหนีมา จ่ายเป้โอ้โห ไม่ได้วันนี้แพ้แน่ๆหรือเปล่า คันโตนายึกยึกว้าว ตาโดนฟรีคิกระยะเผาขนนะ โอ้โห แบบนี้มีตายแน่ๆครับ เมสซี่ปั่น ผมว่าเขาต้องอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนะครับ เขาจะเมสซี่จริงเหรอ โอ้โหนี่สูตรอะไรวะเนี่ย น้ำตกหรือเปล่าเนี่ยว่าแล้วโอ้ย ดูถูกไม่ได้นะครับไอ้พวกนี้ โดซินบา โอ้โหจ่ายจังหวะนี้ โอ้โห มึงจะดีดอะไรแบบนี้เนต้า มึงจ่ายธรรมดามึงยังไม่ค่อยตรงเลย ดูครับโอ้โหจ่ายจุด นะครับจังหวะนี้ เห็นเอ็มบัปเป้ขยับ โอ้โหขยับช้าเกินนะเอ็มบัปเป้ เอาครับเจมเอ็มบัปเป้ไม่ถึงไงเอ็มบัปเป้ เขาก็เอาชัวร์ครับ อิเนสตาเดินบ้างครับพี่ มันจะนอนจะเดินอย่างเดียวครับอิเนสตา โอ้ไปเสียหายหลายจังหวะมากวันนี้ ดีสามแม่งเอาเรื่องวันนี้ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพ ช้าก่อน
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
โอ้ทั้งที่ว่ารูป เกมจะทำได้ดีกว่าเขานะครับเนี่ย ดูภาพช้าครับทุกคนมาดูโอ้โหจังหวะนี้ จ่ายกันไม่มากจังหวะเป้ทะลุมาครับอันนี้เบียดแล้วโอ้เป้ assist แล้วครับเป็นไมเคิลโอเว่นนะครับไม่ทันจริงๆครับจังหวะนี้ โอ้ไอเป้ก็ไวอย่างกับลิงไอเป้เนี่ย เกอร์เว่นเข้าไปแบบง่ายๆนะครับ จังหวะนี้ลูกสองของเขาครับไอ้ไม่ใช่ลูกไอ้อันนี้ของผมเนม่า โอ้ย ยิงกับคนไม่มีแรงเนม่าอ๋อ กินข้าวกันมาหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้เนี่ย โอ้ย จังหวะนี้โอ้โหนี่จ่ายให้กันเลยใน assist นะโอ้โหทำเกมให้ทีมตรงข้ามครับเนี่ยเอ็มบัปเป้ครับโอ้โห ยึกยักยักแล้วก็ไซด์ก้อยเข้าไปง่ายๆนะครับ ดูครับโอ้โห ดูมันเล่น คือ มาครับ ไซด์ก้อยงามๆครับเอ็มบัปเป้ ดูจังหวะนี้ดาดี้กาบาคารนะครับ เล่นกัน 1-2 ครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจครับกาบาคารกองหน้ามีปัญญายิงก็ต้องเอากองหลังมายิง ดูจังหวะนี้ครับเกือบได้ครับเมสซี่ ครับโอ้โหดูครับเมสซี่ โอ้ย ยิงโคตรเบา โอ้โห มาดูฟรีคิกสูตรอะไรไม่รู้นี่แต่เกือบได้เหมือนกันครับไมเคิลโอเว่นนาทีที่82โอ้โหล้มทันนะสเตเกน โอ้ประมาณนี้ครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนแต้มลดเท่าไหร่นะครับ เสียหายมากแล้ววันนี้โอ้โหแต้มเหลือ 1,200 แบตก็จะหมดอีก วันนี้ต้องลาก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับ